ในที่สุด PlayStation ห้า Pro ก็เปิดจองแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าจะ Pre-order ดีหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่รู้ว่าประโยชน์โพดผลของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง ไปเปิดค้นดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าใครมี PlayStation ห้า อยู่นะปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเข้าไปในตัวเอ่อ PlayStation Store อะบางเกมนะครับที่เขารองรับอ่ะเขาจะขึ้นแล้วนะว่าเป็น PlayStation ห้า Pro Enhanced เอ่ออันนี้ลุงแมวเอามาจาก Reddit นะ มีสมาชิกนะครับเขาทำการรวบรวมตัว list เกมนะว่ามีเกมอะไรบ้างทั้งหมดนะครับที่เขา support อยู่ในตอนนี้เนอะปลายปีแบบนี้นะครับผมเกมออกมาเยอะมากๆเลยนะ ใครที่กำลังตามหาโค้ดเติมเงินนะครับบน PlayStation Store ของประเทศไทย ทาง Razer นะครับตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้เราซื้อโค้ดเติมเงินใน PlayStation Store ได้แล้วนะครับความเด็ดเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมถ้าใครเติมเงินทาง Razer Store นะครับก็จะได้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดเราใช้ตัว iBanking นะ หนึ่งพัน บาทก็ลด สามสิบ บาท ถ้า สองพัน บาทลด หกสิบ บาทเลยนะ ข้อดีข้อที่สองนะครับก็คือเรายังได้แต้มสะสมด้วยนะ Razer Silver นะเอาไปแลกนะครับพวกของต่างๆของ Razer ได้นะอาทิเช่นพวก Accessory นะครับอาจจะเล็งตัวจอยอาจจะเล็งหูฟังไว้นะครับอย่าลืมไปเติมกันได้นะครับลุงแมวใส่ลิงก์ไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนะแล้วก็ที่คอมเมนต์ไปกดกันได้นะครับลุงแมวขอขอบคุณทาง Razer ด้วยนะครับที่สปอนเซอร์วิดีโอนี้ครับอันแรกนะครับคือ Alan Wake สอง ซึ่ง Alan Wake สอง ในเกมสวยอยู่แล้วเนอะก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะ ถ้าเกิดได้เล่นแบบ PlayStation ห้า Pro Enhanced ก็น่าสนใจอยู่นะครับ มี Apex Legends นะครับ มี Assassin's Creed Shadows อ่าอันนี้ก็แน่นอนว่าต้องซื้ออยู่แล้วเนาะแต่ว่าเกมเลื่อนไปเป็นต้นปีหน้านะครับ อันนี้ก็อยู่ใน list ของเกมที่ลุงแมวเล็งไว้นะ The Callisto Protocol นะครับ The Crew Motorfest Dead Rising Deluxe Remaster นะครับ Demons Souls นะครับ Dragon Age The Veilguard นะครับ อันนี้ก็อยากเล่นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เออเป็นเกมใหม่นะ เป็นเกมใหม่ของปีนี้ตอนนี้มีเกมใหม่อยู่ใน list สองอันแล้วนะ ก็คือ เอ ซี Shadow นะครับ แล้วก็เนี่ย Dragon Age The Veilguard เนี่ยเนาะแล้วก็ Dragon's Dogma สอง อันนี้ก็โอเคเลยนะ Dynasty Warriors Origins นะครับ เกมใหม่นะ อี เอ Sport College Football ยี่สิบห้า นะครับ อี เอ Sports เอฟ ซี ยี่สิบห้า นะ อันนี้ใครที่สายฟุตบอลก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันเนาะ Empire of the Ants Enlist นะครับ เอฟ วัน ยี่สิบสี่ นี่ Final Fantasy เจ็ด นะครับ Rebirth นะ อันนี้ลุงแมวซื้อมาแล้วดองไว้ยังไม่ได้เปิดเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะหมดไปเล่นรีเมคยังไม่จบนะ อันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีเขาบอกว่า texture ต่างๆ ดีขึ้นนะครับ ของตัวละครน้องทีฟ้าใดๆนั่นรายละเอียด ทรงผม texture ผมอะไรเงี้ยนะอ่าอันนี้ดีขึ้น อันนี้ก็น่าน่าเล่นอยู่นะครับ Gran Turismo เจ็ด นะ เกมรถแข่งแต่ก็นานแล้วมีภาษาไทยด้วยนะครับ Hogwarts Legacy อันนี้เปิด Ray Tracing ได้ด้วยนะครับ ใครยังเล่นไม่จบนะ Horizon Zero Dawn Remaster ที่เขาเพิ่งประกาศไป อันนี้ก็รองรับด้วยเนอะแล้วก็ Horizon Forbidden West อ่า อันนี้ก็รองรับเหมือนกันอันนี้แม้ยังเล่นไม่จบนะ ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ น่าสนใจ The Last of Us Part หนึ่ง ตอนนี้ลงในตัว ใน PlayStation Plus แล้วนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะ แล้วก็ The Last of Us Part ทู Remaster นะครับ ทั้ง สอง อันเนี่ยมีภาษาไทยแล้วนะ Lies of P Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii อันนี้ก็โอเคนะ เพราะว่าเกมมาใหม่เลยนะครับ Madden เอ็น เอฟ แอล ยี่สิบห้า นะครับ Marvel Rivals นี่ แล้วก็ที่รู้ไหมว่า Big Deal มาก ๆ นะ Metal Gear Solid Delta Snake Eater ก็คือภาค สาม เอามารีเมคนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ใหญ่มาก ๆ เหมือนกันที่คนรอนะ แต่ว่าคุณโคจิมะก็ไม่อยู่แล้วนะ The Midnight Town Stories นะครับ Adam's Diary เนาะ Mortal Kombat ภาคแรก My Little Universe Naraka Blade Point No Man's Sky นะครับ Outbreak Shades of Horror Chromatic Split นะครับ Pro Baseball Spirit สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับ Ratchet and Clank Rift Apart นะครับ Redacted Resident Evil ภาค สี่ นะครับ Resident Evil Village เนอะ Retrieval เนาะ Rise of the Ronin อ่า ก็น่าจะทำให้ไหลลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็กราฟิกน่าจะสวยขึ้น Spider-Man นี่มาหมดเลยนะ Spider-Man Remaster นะครับ Spider-Man Miles Morales Spider-Man สอง อันนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ Spy นะ This is Gun Fu เนาะ Star Wars Jedi Survivor อันนี้ก็น่าสนใจ Star Wars Outlaw น่าจะดีขึ้นนะ Performance น่าจะดีขึ้นนะครับ Stellar Blade น่าสนใจไหมอยากจะได้เห็นแบบเกราะวิบวับ <laughs> จะเป็นแบบไหนนะ Test Drive Unlimited นะครับ Power of Aghasba ถ้าเราอ่านไม่ผิดนะ Unreal Kingdoms นะครับ Until Dawn นะ Warframe War Thunder นะครับ Wolverine นะ Wolverine นี่ก็จะเป็นอีกอันที่ที่เด็ดนะครับ แล้วก็ World of Warship นะ แล้วก็มีเกม พี เอส วี อาร์ สอง สอง เกมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้บอกว่าเปิด Ray Tracing ที่ สี่ เค ได้ทั้งหมดก็คุณภาพมันก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละเกมนะ แต่อันนี้คือ list ในเกมนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นเกมใหม่จริงๆเนี่ยก็จะมี เอ ซี ถูกไหม มี Dragon Age เนาะ มีตัว Snake Eater เนาะ ตัว Metal Gear Solid นะครับ แล้วก็ Wolverine อ่ะ ก็เท่านี้เองนะ อาจจะหลักๆก็จะมี สี่ เกม อ้อ แล้วก็ยังไม่อยู่ใน list ก็คือ Monster Hunter แต่คิดว่าน่าจะได้เอ่ออัปเดตนะอ่าตัว Pro แน่ๆนะครับผม แล้วก็แน่นอนว่า จี ที เอ ของปีหน้าใช่ไหมก็น่าจะมีเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นรวมๆของ list เกมนะ ฟังแบบนี้แล้วแล้วยังไงบ้างนะครับ แล้วเรารู้สึกยังไงไหมนะ ก็อย่างน้อยลุงแมวเดาว่าเราน่าจะได้เล่นอย่างน้อยก็ที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ลื่นๆแหละ หรือไม่งั้นก็เปิด Ray Tracing ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ต้องมาดูกันไปทีละเกมเหมือนกันเนาะว่าเป็นแบบไหนเนาะมันก็มี สอง อย่างใช่ไหมถ้าเกิดสมมติประโยชน์ไม่ชัดว่าเป็นยังไงแต่พยายามจะขายเครื่องนะครับ ก็ลุงแมวคิดว่าตัวเกมอ่ะจะต้องแข็งแรง คือจะต้องมีเกมสักอย่างที่แบบว่าที่รู้สึกว่าโอ้โหคนอยากจะเล่นกันนะครับ แต่ว่าณจุดนี้เนาะพอเปิดเครื่อง Pro มาปุ๊บเนี่ยลุงแมวว่าสิ่งที่อาจจะ ขาดนะสำหรับ Sony ในการสร้างแรงจูงใจ PlayStation Pro เนี่ย ห้า Pro เนี่ยนะครับ ก็คือเกมที่มันจะแบบดึงดูดมากๆ ที่ทำให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลอันนี้ยังอาจจะน้อยอยู่นะครับ แต่อันนี้ก็รอดูกันต่อไปเนาะเดี๋ยวมันจะอยู่ในช่วงที่ถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บใช่ไหมราคาก็จะค่อยๆทำโปรมาด้วยในขณะที่อาจจะมีเกมบางเกมก็ได้นะที่ท่านผู้ชมรู้สึกว่านี่คือเหตุผลเกมนั้นอาจจะเป็นไม่รู้ จี ที เอ ก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะเป็น Monster Hunter ก็ได้ หรืออาจจะเป็น Metal Gear Solid หรืออาจจะเป็นเกมในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าตอนนี้ถ้าเราดูเฉพาะตัว PlayStation เนี่ย PlayStation ห้า เนี่ยเราอยู่แค่ Mid Gen อยู่เลยนะครับ ครึ่งทางนะ ครึ่งทางอยู่เลยนะครับ นี่คือ Mid Gen Upgrade นะ เพราะฉะนั้นก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ถ้าเชื่อใน สิบ ปีก็เหลืออีก ห้า ปีท่านผู้ชมฟังลิสต์เกมแล้วคิดยังไงบ้างนะครับ คิดว่ามีเกมไหนที่รู้สึกว่าอยากเล่นบ้างนะ หรือว่ามีเกมไหนที่รู้สึกว่าโดนใจบ้างก็แบ่งปันกันมาได้นะ หรือมีเกมไหนไหมที่เป็นเหตุผลที่ต้องซื้อ PlayStation ห้า Pro นะครับ โอเค ลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่ในถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขมากทุกท่าน สวัสดีครับผม